สวัสดีครับพี่น้อง ก็ยังถามกันมาเยอะนะคลิปนี้ฮะตอบคำถามฮะซึ่งเป็นคำถามที่ถามกันมาไม่ขาดสายเลยนะครับว่าวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นี้จะมีฝนไหมวันที่ สิบหก ฝนตกหรือเปล่า สิบห้า ว่าไงจะเกี่ยวข้าวนะก็ก็เข้าใจกันดีฮะก็คงจะนัดรถเกี่ยวหรือตากข้าวตากผลผลิตอะไรกันไว้นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกร มาดูคลิปกันเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็คลิปเป็นแนวทางในการวางแผนนะครับ สี่ห้า วันอาจคาดเคลื่อนได้เล็กน้อยนะก็ไม่ต่างไปจากนี้ฮะ ก็มาดูรายละเอียดกันเลย โดยที่พี่น้องเห็นอยู่นั้นก็เป็นโมเดลพื้นกระแสลมมรสุมล่าง แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลนะครับ ผมก็รันตั้งแต่ช่วงคำถามของพี่น้องนะครับรันตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ก็จะเห็นอะไรครับเห็นว่าลมมรสุมล่างนะครับพัดเป็นทิศตะวันออกนะฮะ ไม่ค่อยได้มาจากทางเหนือเท่าไหร่ฮะโดยพัดเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำฮะบริเวณทะเลอันดามัน ซึ่งลูกนี้ก็คือลูกอะไรครับลูกที่ตอนนี้เพิ่งพาดผ่านภาคใต้แล้วก็กำลัง กำลังอาละวาดประจวบคีรีขันธ์อยู่นะครับเนี่ยครับลูกนี้แหละครับโดยหย่อมโลนี้ก็ เขาลงน้ำก็จะเริ่มทวีความรุนแรงนะเริ่มทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุในระดับ depression นะ ในอ่าวเบงกอลนะฮะแล้วก็จะมีทิศทางเคลื่อนไปทางทิศตะวันตก เฉียงเหนือนะฮะ ก็เข้าหาชายฝั่งประเทศอินเดีย นะโดยลมมรสุมตะวันออกซึ่งส่วนใหญ่นะฮะถ้าจะพัดเป็นแนวนี้มันก็จะอะไรครับหอบความชื้นจากทะเลจีนใต้นะ พัดผ่านปกคลุมประเทศไทยนะ มาทางด้านตะวันออกก็จะพัดโดยพัดเข้าหาหย่อมก็ซึ่งก็พอหย่อมขยับมันก็ต้องขยับตัวเคลื่อนตามตามโมเดลนะครับของหย่อมลูกนี้หรือพายุลูกนี้ดังกล่าวไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ และก็พี่น้องดูด้านบนนะครับก็จะเห็นเส้นไอโซบาร์นะครับ มวลอากาศเย็นฮะเกณฑ์เย็นตั้งแต่ ตั้งแต่เกณฑ์เย็นตั้งแต่ หนึ่งพันสิบสี่ ขึ้นไปก็จะหดหายถอยขึ้นไปทางเหนือมากขึ้นนะกลับไป ด้านบนนะก็จะทำให้ประเทศไทยช่วงนี้ก็จะมีอากาศอุ่นขึ้น แล้วก็จะร้อนในตอนกลางวันนะครับ อากาศแห้งจมตัวที่เคยได้รับกันตอนเช้าก็จะน้อยลงฮะ ประกอบกับมีความชื้นในพื้นที่ที่แนวลมพัดผ่านด้วยกำลังค่อนข้างแรงนะเป็นสีไข่ไก่นะเพิ่มขึ้นด้วยความชื้นเพิ่ม ตามแนวกรอบสี่เหลี่ยม ที่ผมทำไว้นะครับ นี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝนตกบางพื้นที่ ในภาคกลางนะ แล้วก็ภาคอีสานล่าง นะส่วนใหญ่แล้วก็ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนนั่นคือจังหวัดเพชรบุรีนะครับ โดยคาดหมายฝนตามโมเดล ระยะกลางของค่ายยุโรปฮะหรือ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ เนี่ยครับ ก็มีดังนี้ครับ ในวันที่สิบห้านะครับคือวันพรุ่งนี้นะวันจันทร์ที่สิบห้าก็จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองในภาคตะวันออกฮะ ก่อน บริเวณจังหวัดระยองจันทบุรี และจังหวัดตราดนะครับ ต่อมาในวันที่สิบหก พฤศจิกายนฮะ วันอังคารก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้บางแห่งฮะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ราชบุรี สมุทรสาครสมุทรสงครามนะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะฮะจังหวัดฉะเชิงเทราในภาคตะวันออกนะฮะชลบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว นครราชสีมาบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษฮะ และด้านล่างติดขอบชายแดนของจังหวัดอุบลราชธานีก็จะมีฝนได้นะครับ ต่อมาในวันที่สิบเจ็ดนะฮะ พฤศจิกายนในวันที่สิบเจ็ดนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ส่วนใหญ่ก็บริเวณจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามนะพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครปริมณฑล และจังหวัดอุบลราชธานีฮะ ต่อไปไปดูวันที่สิบแปดนะฮะสิบแปดพฤศจิกายน ก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้เช่นกันนะฮะได้ในบริเวณจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ราชบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ซึ่งฝนที่ตกส่วนใหญ่เนี่ยครับตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่สิบแปดเนี่ยครับ ก็จะเล็กน้อยนะครับไปจนถึงปานกลางไม่มีฝนหนักหรอกครับพี่น้องอยากเรียนกับพี่น้องว่าบ้านเราอยู่ในเขตร้อนชื้นฮะภูมิอากาศแบบร้อนชื้นฝนมีได้ทุกฤดูฮะร้อนหนาวฝนฮะหากความชื้นมากก็จะยกตัวได้ดีก็เป็นฝนเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องแปลกนะ อย่าตกอกตกใจนะ ก็มีฝนได้ทุกฤดูฮะ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องผลผลิตติดความชื้นให้สักเท่าไหร่นะครับฝนเล็กน้อยก็ลุยเลยครับ ลุยเลยพี่น้องไอ้โดนคนนี้เป็นกำลังใจให้เสมอสวัสดีครับ